โอ้ สามรสชาติในถาดเดียว สามรสชาติ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่องแอดเรมาดูเลขสูตรของเรากัน อ่ะ ผลที่ผ่านมา 58 92 56มาดูกันนะ ก็น่าเสียดายนะคะ เสียดายยังไง 6 มา 2 มา แต่เลข 4 ไม่ เอ้ย เลข 5 ไม่มา ท่านผู้ชมสูตรนี้ แล้วมาดูสูตรนี้ ก็กะว่าอยู่ 6 จะมาเห็นไหม หลักแรกของสูตรเด็ดดั้งเดิมนี่ คือจะมี 6 มี 0 มี 8 ใช่ไหม 8 ก็มาเข้าหลักหน้า นี่ไง 5885 นะ มาดูกัน นี่ไง 5665 เราเข้าตรงนี้นะ นี่ บนเลยนะ เข้าบนเลย เห็นไหม 9 ของเราอ่ะ น่าเสียดายมาก ของเรามา 19 ชุดบนของเราเห็นไหม น่าเสียดายลงมาแต้มหนึ่งแบบนี้ เราไม่เคยจับมาแบบนี้นะ ท่านผู้ชม น่าเสียดายเนาะ นี่ โอ้ย มาดูกันนะฮะ แต่ละเซียน ของเซียนมาดามนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ หลุดแต้ม น่าเสียดายมาก เห็นไหม หลุดแต้มนะคะ ท่านผู้ชมจะให้ไม่ให้เลตาม แอดเรตามให้ได้ไงเนาะ บางครั้งก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ตามต่อนะคะ ลงสูตรนะคะ แต่ว่าสรุปรวมลงไปให้ก่อนแล้ว อันนี้คือสูตรเผื่อใครอยากดูตัวเลขนะคะ แอดก็ลงแต่ละสูตรให้ชมกันนะจ๊ะ ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ มาลงสูตรให้ดูวันนี้นะ ผลที่ผ่านมานะคะ 58 58 92 56 ได้ทั้ง 3 ชุดเลยนะ 58 92 56 นะคะ ใครที่ติดตามหวยลาวจะรู้นะ วันนี้มาลงสูตรให้ดู แยกด้วย ตัวนี้จะเป็นสูตร 3 ยอดนะคะ ลงสรุปไปแล้วแต่อยากให้ดูสูตรว่าตัวเลขมาอะไรบ้างนะคะ อันนี้สูตร 3 ยอดของเรานะจ๊ะ สูตรดั้งเดิมเราก็ลงนะคะ ลงแยก แล้วก็ 2 เซียนนะคะ ก็ตัวเลขมา ลงให้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหลุดแต้มน่าเสียดายมากนะคะท่านผู้ชมคะ ก็เป็นกำลังใจให้เซียนๆด้วยนะ บางท่านก็จะว่าไงแล้วเนาะท่านผู้ชม ก็อย่าไปว่าให้เพื่อนเด้อเพื่อนมาให้แนวทางนะคะ เอามาดูกันนะคะ งวดนี้นะคะสูตรนี้ตัวเลขที่มา ตัวเลขที่มานะคะก็จะมี 4มี2มี6นะ แล้วก็จะมี3มี1มี1จะว่ายังไงจะว่ายังไง นะคะ1มา2ตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขที่เราได้มางวดที่ผ่านมานะเกือบ3ตัวนะชุดนี้อ่ะ ระวังนะท่านผู้ชมค่ะทำไมที่เราลงสรุปไป1มานะสังเกตว่าสูตรนี้1มา2ตัวเลยนะ อ่ะแล้วก็43สังเกตว่า43ตัวกันที่แอดให้ไปใช่ไหมเป็นตัวกัน คือชนกันนะคะตัวเลขที่ชนกันนะคะแล้วก็ ตรงกับอีก เซียนที่ท่านให้มานะคะ แล้วมาดูกัน ใครที่ชอบหลัก2 2ก็จะมีไล่เลยนะ2 4อันนี้คือไล่ตามนี้นะไล่ตามหลักของเราเลขไม่เรียงนะ แล้วก็2 3แล้วก็2 1ตัวเลขหลัก2ที่อยู่ยอดมีแค่นี้นะ ท่านผู้ชม2 4 2 6 2 3 2 1ตามจริงก็ต้องเรียงแต่ว่า คือวางตามสูตรที่ได้มานะคะ ตัวเลขเลยต้องมาจับเป็นแบบนี้นะคะอย่าว่ากันนะ หลัก4ก็จะมี42ชน43ตัวกัน41จับหมดนี่แหละ แล้วก็43 41 46นะคะ หลัก6 62ชน64 63 61แล้วที่เราปล่อยไปหลักหนึ่งมีอะไรบ้างนะคะก็จะมาดูนะคะ มี2ชุดนี้นะ1ก็จะมี16 12 13 14 13 32 36 ตัวเลขมีแค่นี้นะคะที่น่าจะมา นี่หลัก2ก็ประมาณนี้หลัก4หลัก6หลัก1 1ก็จะมี12 16 13นะคะ หวังว่าคงไม่ขึ้นแต้มลงแต้มหรือว่าลดยังไงเนาะอันนี้คือตัวเลขในสูตรนะคะท่านผู้ชมคะก็จะมาประมาณนี้ เนาะแล้วใครชอบ4ตัว4 2 6 1สมมติว่าถ้าเราจะจับนะ4 2 6 4 2 4 2 2 4 6 1 4 2 6 1นะคะแล้ว4 3 1 6 4 3 1 2หมายถึงว่าเราก็ค่อยไป ยังไง เขียนผิดหรือเขียนถูกนี่ก็คือประมาณนี้ ลองไปตัดเล่นนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ นี่คือตัวเลขที่ได้4ตัวเผื่อเราอยากจับก็ลองจับดูนะคะอ้าวเคยมานะ ใช่ไหมเนาะ แต่สูตรนี้สังเกตว่าหลัก2มาอีกแล้ว เพราะว่า1มา2ตัวนะจ๊ะ ให้ที่2 1นะ จ๊ะ4ตัวก็แอดก็ชอบเนาะก็ประมาณนี้นะคะเอาตามความชอบของตัวเองนะคะ อันนี้คือสูตร3ยอดคือตัวเลข ก็จะประมาณนี้นะคะที่ได้มาเนาะ ค่ะ สูตร ปล่อยลงไปแล้วนะคะแล้วก็2เซียนก็จะลงคลิปเดียวกันนะคะฝากติดตามด้วยนะคะท่านผู้ชมคะตัวเลข แนวทาง หวยลาวนะคะตัวเลขสูตรก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปกระดิ่งนะคะกดกระดิ่งไว้เนาะ